รีบให้ปอนแชร์ อ่ะป้ากราบสวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดี เอฟ ซี
ยกมือไหว้เดี๋ยวยกมือไหว้ด้วย
พี่ทำไมทำกับหนูอย่างนี้นะปวดหัวมากเลย
เรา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 ต้องให้เกียรติเขาไง สวัสดี เอฟ ซี หมอปลาเอฟซี
อ่าสวัสดีเอฟ ซี
ป้ารัตนา
ป้ารัตนา
เราเจอกันดึกนิดหนึ่งนะป้าเพราะเราเพิ่งกลับมาถึงใช่ไหม ใช่ไหมป้าไปไหนมาล่ะ
ชีวิตจริงเป็นอีกอย่างหนึ่งเรารู้ชีวิตจริงแล้วศักนินรัตดาววัฒนาดนัยมโนด
พอแล้วไม่ต้องไหว้แล้วพอแล้ว
คุณพ่อสถานคุณแม่เสอิ่งอยู่กันเต็ม
เขาทำอะไรป้า
เป็นพ่อแม่ฉัน
อ๋อพ่อแม่
ชีวิตนี้พระสงฆ์เอามือสับเลย
แล้ว และป้าและที่อยู่ที่บ้านใครเป็นคนทำกับข้าวอ่ะ
ครอบครัวกูใหญ่โตมโหฬาร
ป้าทำเป็นไหม
กูช่วยพี่สาวกู
ป้าถ้าพูดอย่าพูดหยาบนะอย่าพูดหยาบ ค่ำคืนนี้ครับหมอปลา
ก็อย่ามา พูดหยาบในบ้านหลังนี้
มีกระเป๋าวิเศษกระเป๋าวิเศษเนี่ย
ไม่ใช่คนจริงในบ้านหลังนี้
ถ้าอยู่กับหมอปลาคุณป้ารัตนาจะพูดเพราะ แต่ถ้ากระเป๋าวิเศษใบนี้ไปอยู่กับป้ารัตนาปั๊บ หมอปลาจะโดนด่า แปลกมากเลยเดี๋ยวเราจะจะจะพิสูจน์กัน นะว่าเป็นอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่าว่ากระเป๋าใบนี้มันวิเศษอย่างไรเวลาทำไมอยู่กับหมอปลาเนี่ยป้ารัตนาถึงไม่ค่อยหยาบหยาบเหมือนกันแต่น้อยแต่พูดจาดูดีใช่ไหมป้า
ดำเนินเรื่องเองนะ
อ๋อปกติป้าเป็นคนพูดหยาบไหมครับ
เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะจัดการแล้ว
แต่เขาไม่ได้จัดการผมนะป้า
เฮ้ยก็แอบมาพูดกับเราเบาๆเลยนะสิ่งที่เป็นความจริงในชีวิตเราเนี่ย
พูดว่าไง แต่ถ้าแต่ถ้าเขาจัดเขาจัดการผมอะป้าก็ไม่ได้เป๋าตังคืนนะ
คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวตำรวจเขาก็จะ
ก็ป้าพูดจาเพราะป้าเป็นคนพูดจาเพราะไม่ใช่เหรอ
ลอบยิงคุณ ก็คุณเอาเงินเข้าไปท่านไปทำไมล่ะ
ผมไปเจอมา
ไม่ใช่ไปเจอมาหรอกไปแย่งในกระเป๋ามา
ป้าอย่าใส่ร้ายผมสิ
โอ้ย
ก็ก็เมื่อกี้ป้าบอกว่าป้าเดินหาทั้งวันเลยแล้วป้าไม่เจอ
เนี่ยพระพูดความจริงในจิตใจแล้ว
เข้ามาแล้วช่วยอ่ะไม่ เข้ามาแล้วช่วยฝากกดแชร์เอาเนี่ยเอาเนี่ย เข้ามาแล้วนะฮะช่วยฝากกดแชร์ช่วยฝากกดแชร์ด้วยนะฮะช่วยฝากกดแชร์ด้วยนะครับเราไม่เจอกันมาสองวันเอ้ยสองวันได้ดิ สองวันแล้วเพราะว่าเนื่องจากผมก็มีภารกิจต่างคนก็ต่างมีภารกิจ นะคืนนี้มาเจอกันดึกนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมีภารกิจต่อที่จะต้องดำเนินการเดินทางช่วงนี้ชีพจรลงเท้าจริงๆฮะช่วงนี้ วันนี้แม่งเจอแย่จมูกมาแบบ โอ้ยกูอยากจะด่าคนแย่เลยอ่ะ ขนาดขู่ไว้ว่าถ้าแย่กูลึกเนี่ยกูจะฆ่าแม่งเลยสองรู วันนี้ป้าโดนแย่กี่รู
ไม่ต้องถาม
ป้าถามได้ไหม
ไม่ต้องถามเลยนะ
ถามได้ไหมครับ
จะถามไปทำไมกันเราไม่โดนน่ะ
อ๋อไม่โดนถามได้ครับ ก็เจอของเล่นใหม่แล้วของเล่นที่ทำให้ป้าพูดเพราะ
อะไรอ่ะ
ก็ป้าเป็นคนพูดเพราะไง
ของเล่นก็คืนมาสิเนี่ย
เดี๋ยวคืนป้าเดี๋ยวคืนแป๊บเดียวเดี๋ยวผมคืน
เพราะว่าพระพูดเลยนะใครที่ไม่ทำความจริงกับเธอนะ มีคนมาพูดเลยเนี่ย
พูดว่าไงครับ
เขาเอาอาวุธนะเห็นนะ
อืมแล้วนี่ป้าทานข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
และชุดนอนเนี่ยมันคล้ายๆชุดเมียผมเลยป้า ใครมาให้อ่ะ
ไม่ต้องถามนะ
ถามได้ไหมป้า
ไม่ได้
ป้าถามได้ไหม
เงินของกูก็ต้องเอามาคืนกูเดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะ
ถาม ถามได้ไหม
กูเงียบนี่อะไรก็จะเกิดขึ้นในบ้าน
ถามได้ไหม ป้าถามได้ไหม
ก็เงินของฉันน่ะ
ผมถามว่าถามได้ไหม
ได้
อ๋อถามได้ครับ เหมือนคุณนี้กูเหมือนคืนนี้หมอปลาชนะอย่างไงไม่รู้อ่ะเหมือนคืนนี้ผมชนะเขาอ่ะ ปกติ แต่ป้าจริงๆป้าเป็นคนพูดเพราะนะป้าเป็นคนเรียบร้อยด้วย
ก็ดีแล้วเนี่ยทำกับพี่ใช่ไหม
ไม่ผมอยากรู้ว่าตอนที่ป้าอยู่บ้านอ่ะป้าทำกับข้าวเป็นไหม
ใครทำกับข้าว
ป้าไปทำกับข้าวได้ไหม
พอเป็น
อะไรที่ป้าทำบ่อยผมอยากรู้มาก
ชีวิตจริงเรารู้นะศักนินลัดดาววาสนาดานในยมาโนดเดี๋ยวก็จะเกิดความจริงในตัวพระสงฆ์พูดอย่างนี้
แต่ป้าชอบกินหวานมากเลยนะใช่ไหม
ไม่ชอบหรอกปานกลางทุกสิ่งทุกอย่างเราอดทนได้เราปานกลางทุกสิ่งทุกอย่าง
ป้า ป้าชอบกินหวานมากใช่ไหม
ไม่ชอบกินหวานหรอก
ป้าป้าชอบกินหวานมากใช่ไหม
เอาเงินเราคืนมาสิ
ป้า
เอาไปอย่างนี้พระก็จงลงโทษนะ
ป้า ป้าชอบ
มีคนบอกมาเลย
ป้าครับป้าชอบกินหวานมากใช่ไหมครับ
ไม่ชอบหรอก
ป้าดูดูเปล่าตังป้าชอบกินหวานใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
ไม่ไม่ใช่เหรอ
ปานกลาง
อีกครั้งหนึ่งป้าชอบกินหวานใช่ไหม
ไม่มาก
แต่หวานใช่ไหม
แต่หวานเล็กน้อย
โอเคครับ เหมือนคืนนี้กูชนะป้ารัตนาว่ะเป็นคืนแรกที่หมอปลาเนี่ยสามารถชนะป้ารัตนาได้ ป้า
อืม
แต่ผมคุยกับพยาบาลของป้าเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยมาก
ดีแล้วพี่พูดอะไรที่ดีๆพระย่อมรู้เพราะหนูไม่เคยพูดจาไร้กาจกับใครเลยในชีวิตจริงศักนินลัดดาววัฒนาดันในมโนดก็ยังมีชีวิตอยู่ในบ้าน
แต่ป้าผมเคยเห็นป้าด่าหมอปลาแหลกเลยนะไอ้คนนั้นมันทำไมป้าต้องด่ามันนะ
โอ้ไม่เราไม่รู้จักเลยคนไหนนะ
ไอ้คนชื่อหมอปลาป้าด่ามันเละเลยนะป้ารู้ไหม
นี่แต่งเรื่องนี่เราไม่รู้จักเลย
ป้า ป้า
ชีวิตจริงไม่เคยด่าใครเลยปากไพเราะมากๆเลยบนบ้านขายของใส่ลุงจิต พี่โนด
ป้า ป้าด่าเขาจริงๆ
โอ้ยคุณแต่งเรื่องอย่างนี้นะพระก็จะเอาโทษคุณ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวหมอปลาขายของก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี ครับตอนนี้ยาสีฟันรุ่นปากดีออกมาวางจำหน่ายแล้ว ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับซื้อสี่หลอดแถมหนึ่งหลอด ซื้อสี่แถมหนึ่งครับ คอมเมนต์เลยครับคอมเมนต์แล้วก็กดรหัสไปเลยนะฮะ นะซื้อสี่แถมหนึ่งครับ รุ่นปากดีครับด็อกเตอร์พีรุ่นปากดีใช้แค่เม็ดถั่วเขียว ใช้เอ้ยป้าแกแปรงฟันยัง
มึงไม่ต้องมาถามใครหรอกชีวิตกู
ยัง ยังใช่ไหม ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแปรงฟันนะ
โอ้โหไม่ต้องมาถามกูทำของกูเรียบร้อย
ป้าป้าแปรงฟันนะ
ไม่ต้องมาพูดเลย
ป้าป้าต้องป้าต้องแปรงฟันนะ
ไม่ต้องมาคับอย่างนี้นะ
แปรงบ่แปรงบ่แปรงบ่
กูทำเรียบร้อยแล้วอาบน้ำทุกครั้งน่ะ
ป้าป้าต้องแปรงฟันด้วยนะเดี๋ยวว่า
ก็แปรงอะสิ
อ่าอ่าเดี๋ยวแปรงนะ
แปรงแล้ว
อ่าเดี๋ยวเตรียมให้คือ
ทำกันอย่างนี้ไม่ได้นะพระจะจนดลใจให้คนมาแอบยิง
ผมจะ ผมจะบอกว่า ความสามารถพิเศษของยาสีฟันดรพีเนี่ยเราใช้เท่ากับเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นครับ
ทำกันอย่างนี้นะความจริงก็จะเกิดขึ้น
ถ้า ใช้หนึ่งคนเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสามถึงสี่เดือนใช้แค่เม็ดถั่วเขียวนะฮะมันเป็น
พระดลใจให้มนุษย์แอบยิง แม่เย็ดคุณนี่มาตรงโต๊ะจังหรอก
ยาสีฟันสูตรสมุนไพรนะฮะเป็นยาสีฟันสูตรสมุนไพรครับใช้แค่เม็ดถั่วเขียวนะย้ำนะครับว่าใช้แค่เม็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะฮะเอ็งขึ้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นไปแล้วขึ้นตั้งแต่เริ่มแล้ว
นะฮะส่วนน้ำปลาร้านะครับส่วนน้ำปลาร้ารสปูม้านะครับ ถ้าใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย ทั่วโลก ก็ได้หรือจะเอาไปรับประทานก็ได้ ก็คอมเมนต์เลยฮะก็คอมเมนต์เลยนะฮะ แล้วก็มีปลากระป๋องฮะปลากระป๋องฮะ ปลากระป๋องแล้วบอกว่าของเราเนี่ยน้ำซอสเกรดเอมีแต่คนสั่งคนสั่งคนสั่งครับ นะฮะ ส่วนน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ราคาเนี่ยไม่ถึงร้อยคอมเมนต์นะครับแต่วันนี้ที่เราแนะนำเนี่ยเราอยากจะให้ เอฟ ซี ทุกคนครับลองใช้ด็อกเตอร์พีเนี่ย ใช้แค่เม็ดถั่วเขียวเท่านั้น หนึ่งหลอดเนี่ยร้อยกรัมเนี่ยอยู่ได้ สองสาม เดือนถ้าใช้คนเดียวย้ำใช้แค่เม็ดถั่วเขียวมันเป็นยาสีฟันสูตรสมุนไพรนะครับอ่ะเดี๋ยวคุยกับป้ารัตนาก่อน ป้าเดี๋ยวคุยคุยกันต่อนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นพระสงฆ์พูดมาเลย
ป้าป้าอย่าพูดหยาบไปนะไม่ไม่ป้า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 พูดหยาบไม่ได้
พูดถึงพี่มโนด ก็ของฉันเธอเอาไปถือยังไงเนี่ยพระ
ก็ก็เดี๋ยวผมคืนไง
พระสับเลย
อ่า ลองเอาน้ำมาให้แกแปรงดูดิดูจะว่าใช้ขนาดไหนให้แกแปรงฟันก่อนจะได้นอนแล้วป้า
โอ้ยไม่ต้องมาบัญชาการกูอย่างนี้กันนะ
ป้าจะได้นอนหลับไง
พระสงฆ์จะเอาเรื่อง
อ่านี่นี่นี่บ้าบ้าเดี๋ยวจะพี่ทำนี่นะเอานี่ นี่ฮะยาสีฟันดรพีเนี่ยเราใช้กันแค่นี้ฮะใช้แค่เม็ดถั่วเขียวนะครับ ใช้นิดเดียวครับ เม็ดถั่วเขียว คุณนี่เยอะเกินอันนี้เยอะเกินนะฮะปกติใช้น้อยกว่านี้มันมันหลุดมาแล้วเห็นไหมว่า ใช้แค่นิดเดียว ใช้แค่นิดเดียว เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องป้ายให้ให้เต็มใช้นิดเดียวครับ ใช้นิดเดียวแล้ว เราจะรู้สึกว่าไอยาสีฟันอันเนี้ยมันจะทำให้รากฟันคราบหินปูนนะเชื้อโรคและใครที่ปวดฟันแนะนำให้ใช้เลยมันจะเย็นปากมากเลยครับมันจะเย็นปากมากเลยนะเดี๋ยวเนี่ยใช้แค่เม็ดถั่วเขียวใช้แค่นิดเดียว ย้ำนะใช้แค่เม็ดถั่วเขียว ขนาดร้อยกรัมเนี่ยถ้าคนเดียวเนี่ยใช้ได้เป็นสองสามเดือนใช้ถึงนะครับอ่ะ เดี๋ยวให้ป้าป้าแปรงเดี๋ยวป้าต้องแปรงนะ
โอ้โหไม่ต้องบังคับกันอย่างนี้เลยนะ
ป้า
ไม่ต้องมาป้าหรอกเดี๋ยวพระเอาจริงพระสงฆ์พูดอย่างนี้มาเลย
ป้าเอาป่ะ
ของกูก็ต้องเอา
ป้าอย่าพูดหยาบป้าต้องแปรงฟันก่อนนอน
คุณก็ไม่ใช่คนบ้านกูเลย
ป้าก็ต้องแปรงฟันก่อนนอนใช่ไหม
กูเป็นของกูแล้วส่วนตัว
ป้าก็ต้องแปรงฟันก่อนนอนทุกวันนะ
ก็ใช่สิ
อ่าต้องแปรงนะ
ไม่ต้องมาบัญชาการอย่างนี้นะ
โอเค
เดี๋ยวพี่โนดก็จะมาศักนินมา
อ่ามาแปรงเลย อ่ะ
ทำตัวกันอย่างนี้นะ
เอาแปรงก่อน
พระเอามือสับเลยอ่ะ
เอาน้ำนี่
ก็จะตายกันเร็ว พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
แปรงฟันก่อนเลย
มึงบัญชาการกูอย่างนี้มึงก็จะตายเร็ว
ไม่ไม่ป้าผมให้ นี่อยู่นี่นะแปรงเลยจะได้คืนตังค์
โอ้ยทำอย่างนี้นะ
อ่ะแปรงเลยจะได้คืนตังค์
พระรู้อยู่กับใจแล้ว
เราจะให้ป้ารัตนาแปรงเลยหรอ
สั่งอย่างนี้มาเลยนะพี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะก็จะแอบยิง พระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้
อาจจะแปรงไหมนะ
มึงไม่ต้องบัญชาการนี้นะ
พูดดีๆพูดดีๆแปรงหรือเปล่าล่ะ
แล้วมึงเอาไปทำไมล่ะ เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
จะแปรงหรือเปล่าล่ะ
เจ๊ใครทำอะไรเจ๊คะ
นี่แหละ
ก็ต้องแปรงฟันก่อนนอนนะลูก
โอ้ชุดเจ๊สวยจังเลย น่ารัก
<laughs> อ่ะแปรงฟันก่อน
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านเลยพระสงฆ์พูด
อ่ะแปรงฟันก่อน
ดูนี่ให้เราทำอย่างเงี้ย
ไม่แปรงเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เข้านอนเลยนะ
ก็เข้านอนไง
แล้วไม่ต้องยุ่งกับเจ๊แล้วนะ
อ่า
เจ๊
เดี๋ยวพี่โนดจะมาชีวิตจริงอ่ะ
อ้าวจะแปรงไหมเนี่ย
แล้วมึงเอาเงินกูมาคืนมาคืนเด
จะแปรงหรือเปล่า